อดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการทุจริตนะคะซึ่งก็มีโทษจำคุกสูงสุดกระทงละ 20 ปี หลังเขาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ หน่วยงานปราบปรามการทุจริตมาเลเซียเปิดเผยว่ามุนยิดดินมัสซีนอดีตนายกรัฐมนตรีถูกตั้งข้อหาฐานรับสินบนและฟอกเงิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับกรณีพรรคเบอร์ซาตูของมุนยิดดินที่ใช้ประโยชน์จากกองทุน เพื่อรับมือโควิด -19 ของภาครัฐอย่างไม่เหมาะสม อดีตผู้นำวัย 75 ปีคนนี้จะโดนข้อหาเกี่ยวกับการรับสินบน 4 กระทงค่ะ ซึ่งมีมูลค่ารวมกว่า 232 ล้าน5แสนริงกิต หรือประมาณ 1,805 ล้านบาท มีโทษจำคุกสูงสุด
Saya dapati keputusan untuk mendakwa saya sebenarnya telah dibuat lebih awal
20 ปีต่อกระทงค่ะ แล้วก็ยังถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงิน
oleh pihak yang paling berkuasa.
2 กระทง มูลค่ากว่า 195 ล้านริงกิต
Yes.
หรือประมาณ 1,514 ล้านบาท ซึ่งเป็นการฝากเข้าบัญชีของพรรคโดยจะมีโทษจำคุกสูงสุด 15 ปีต่อกระทงค่ะ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่อดีตผู้นำมาเลเซียนั้นถูกสอบสวน โดยคณะกรรมาธิการปราบปรามการทุจริตเมื่อวานนี้เกี่ยวกับข้อหาดังกล่าว เป็นเวลานานหลายชั่วโมง พร้อมทั้งระบุว่าการกล่าวหาดังกล่าวนั้นมีแรงจูงใจทางการเมืองเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของพรรคก่อนการเลือกตั้งระดับรัฐในเดือนกรกฎาคมนี้ ขณะที่อดีตผู้นำยังคงปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด แล้วก็ร้องขอให้มีการพิจารณาคดีค่ะ